มาอย่าให้เสียเวลาต่อด่านที่สองกันเลยเดิน เดิน ตรงนี้มีน้ำหยุดไม่อยู่ตกไปแล้ว มาเดินใหม่ เดินตรงนี้มีน้ำเราต้องจำไว้ว่ามันมีน้ำอย่าไปเหยียบ เอ้ยเห็นไหมความก้าวยาวของเราเนี่ยมันทำให้เราผ่านผ่านทุกอย่าง จึง ผ่านเอาไปต่อ เออเออค่อยๆเดินนะลูกค่อยๆเดินนะอ่าอย่างนั้นแหละ อึ๊บ ฮึบ เย่ผ่าน ผ่านด่านที่สองแบบง่ายได้ มาด่านสามคนมันเก่งด้านไหนก็ผ่าน ไป เดิน เว้ย เอ้ยแป้งเลื่อนนายเด้งเด้ง เฮ้ย เอาไม่เอาไม่ เอาไม่ เมื่อกี้พาดพาดเด้งกลับไปได้เออ ได้นี่นี่ เฮ้ยมันส่งกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ อาจารย์ยังไงก็ได้คนมันเก่งอะยังไงก็ผ่านนี่ไง เห็นไหม ก้าวไปสิ ยาวไปสิ เออเห็นนี้แหละเออเห็นไหมล่ะผ่านโหง่ายๆด่านสามก็ผ่านฉลุย อย่างนี้มันเสียแล้ว ด่านที่สี่แกะชาวไร้แกะหรือแผลวะนะ โอ้อะไรอะพึ่งโอ้โหเหล็กไหนทุเรศจังวะ อ่ะไปไปรีบไปเถอะ โดนเหล็กอ้าอ้า เสียทรงนิดหน่อย เหยียบไปสิ ขามไปสิจึงเอาด่านสี่ผ่านง่ายเถอะวะ ผ่านด่านสี่แบบงงๆเลยเว้ย ไป ยาวกันไปเลยด่านห้า ค่อยๆเดินนะเดินอ้าวมีหินหินดินได้หินติดโดรน เออเออเออ เหยียบไปเออเบรกเบรกไม่อยู่ไม่เอ้ยเอาไม่เอาไม่ เหยียบไปดิ เอาไม่คันนั้นเหยียบตั้งตั้งตั้งอ่าตั้งตั้ง ไปต่อเลยละกัน เหยียบหินเหยียบเอาสองสองตัวไว้สีสงไว้ ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงไอ้เหยียบกลิง นั่นไงไอ้ยาวเสีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอ็นมันเอ็นไม่ได้ล้มมันหลอกให้เราตกใจอย่าไปสนใจมันเหยียบ เหยียบปลิงด้านห้าผ่านไปอย่างสวยงาม เก่งมากประชิดลูกพอ